อันนี้คือฉากที่พระรามปูนบำเหน็จให้น้องๆและลูกน้อง <coughs> ลูกน้องคนสำคัญเนี่ย ก็คือหนุมานเนี่ยฮะตั้งเป็นพระยาอนุชิตแล้วก็ให้ครองอยุธยาเลย แต่ว่าบารมีของหนุมานเนี่ยไม่พอ วันที่ออกว่าราชกิจวันแรกเนี่ยกรก็เขียนว่ามองไปในหมู่เสนาเนี่ยดังมีศรแสงมาแทงตา ก็เลยลาออก ลาออกจากตำแหน่งอยุธเจ้ากรุงอยุธยาที่พระรามให้เป็นเจ้ากรุงอยุธยาเพราะเคยให้สัญญาไว้ตอนที่หนุมานตามไปช่วยที่เมือง บาดาลตอนถูกมายราชจับตัวไป อะไรอย่างนั้นเนี่ยพระรามก็เลยแผลงศร จะสร้างเมืองใหม่ให้หนุมาน บอกท่านเหาะตามไปดูที ไอ้หนุมานนี่นิสัยมันบ้างานมันเหาะไปแล้วเนี่ยพอมันเห็นเนี่ยบ้านเมืองตรงนั้นไม่สะอาดมันก็นิมิตกายา ใหญ่เท่าบรมพรหมมารแล้วมันก็เอาขวางกวาดพื้นที่จนเตียนพระรามก็ดุดุไปหน่อยนึงแล้วก็สร้างเมืองใหม่ให้ ชื่อว่าเมืองนพบุรี แต่มันก็อยู่ได้ไม่นานนะหนุมานเพราะมันเป็นพวกไม่ชอบนั่งอยู่เฉยๆมันชอบทำงาน ในมีในนี้ไม่มีรูปให้ดูหรือมีผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอเดินไปอีกห้องหนึ่งก่อน นี่คือฉากที่หนุมานมันนั่งนั่งนอนนอนแล้วมันเบื่อไปปีนต้นมะม่วงเล่นเก็บผลมะม่วงให้พวกนางสนมกำนันเนี่ย แล้วทีนี้ ยางมะม่วงมันหยดใส่เอามือเกาแล้วเกาไม่ทันก็เลยเอาตีนเกาพวกนางกำนันชี้กันแล้วก็หัวเราะมันก็เลยอาย อายก็เลยลาออกแล้วก็ไปขอบวชนะไปบวชเป็นพระฤาษี ไปบวชเป็นพระฤาษีตอนบวชเนี่ยกลายร่างแล้วจากลิงกลายเป็นร่างคนน่าจะเป็นคนเดี๋ยวผมเอากล้องซูมถ่ายให้ดูจะได้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้ นิลพัฒน์ฮะซึ่งตอนต้นๆผมพากผิดเป็นนิลนนท์ไว้หลายครั้งทอดตัว ให้ฝ่ายอยุธยา ยกทัพไปรบกับลังกา เป็นครั้งที่สอง คือการรบกันครั้งนี้พระพรตจะไปแทนพระราม พระสัตรุด พระสัตรุด ตรงนี้กายสีม่วง ไปแทนพระลักษณ์พระพรตแทนพระรามพระสัตรุดแทนพระลักษณ์ แล้วก็นิลพัฒน์เนี่ยแทนหนุมาน ส่วนฝ่ายยักษ์คนที่แทนทศกัณฐ์ก็คือ ท้าวจักรวรรดิ ท้าวจักรวรรดิเดี๋ยวผมหารูปก่อนท้าวจักรวรรดิ หารูปชัดๆหน่อย อันนี้ฮะ คือท้าวจักรวรรดิ คือไอ้ศึกที่อยุธยารบกับลงกาครั้งที่สองเนี่ยเมื่อกี้ที่พูดไว้แล้วค้างเนี่ยนะฮะก็คือฝ่ายยักษ์เนี่ยท้าวจักรวรรดิก็คือจะมาแทนทศกัณฐ์ส่วนคนที่มาแทนกุมภกันกับอินทรชิตเนี่ยก็คือลูกของท้าวจักรวรรดิมีสองคนก็คือสุริยาภพกับปลัยจักร คือเนื้อเรื่องตรงเนี้ย มันไม่มีอะไรสนุกแล้วนะฮะเพราะว่ามันซ้ำกับตอนต้นๆก็คือเปลี่ยนตัวละครเนี่ย แต่ว่าฉากที่รบเนี่ยมันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย จิตรกรรมฝาผนังเขาจะใส่เอฟเฟกต์อะไรเข้ามาเยอะ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพนิ่งให้ดู นะฮะเพราะถ่ายเป็นวิดีโอนี่มันเห็นแล้วมัน มันไม่ค่อยชัดเดี๋ยวถ่ายเป็นภาพนิ่งแปะให้ดูด้วยฮะ ว่าตรงนี้ภาพมันค่อนข้างหวือหวา อันนี้คือรูปตอนเสร็จศึกครั้งที่สองแล้วยกกลับกรุงศรีอยุธยาเอ่อกรุงอยุธยา หนุมานทอดกายาใหญ่โต ถามว่าหนุมานมาตอนไหนก็คือต้นต้นศึกเลยก็คือหลังจากที่ ลูก ทศกัณฐ์ที่ติดท้องนางมณโฑไปเนี่ยโตพอรู้ความแล้วเนี่ย อสุรผัดซึ่งเป็นลูกของหนุมานกับนางเบญกายก็ไปตามพ่อมารบ หนุมานแม่งตลอดทั้งเรื่องอะงานหนักที่สุดแต่มันชอบเพราะมันเป็นพวกบ้างาน